ตาเนี่ยขึ้นมานอนกับตาเนี่ยฮะ รักษาเนี่ยดูมันมานอนกับตาเนี่ย มันอ้อนนะไอ้เสือเนี่ยดูมันขึ้นมานอนกับตาเนี่ย ฮะ มันอ้อนนะเนี่ยฮะ รักตา ข้ามฝั่งมานอนกับตาฝั่งนี้เลย ฮะ รักตาเลยไอ้เสือ เลย เสือกันเลย ฮะ เสือกันเอาเสือกัน เสือกันเร็ว อ้าวลิงกระดำเสือกัน เอาเสือกันดิ เสือ เสือ อ้อนตาเนี่ยเสือดาเนี่ยอ้อนตาเนี่ยฮะ ช่วยๆก่อนนะ อืม อืมขึ้นมานอนกับตาเลยเนี่ยฮะช่วยๆโอ้โหช่วยเลยเนี่ย นี่จะช่วยเลย ช่วยเลยเนี่ย ฮะ ช่วยเลยเนี่ย